หรวหวยหวยฮานอยประจำเมืวันที่27ธันวาคม2564ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยกับหววันนี้นะครับกราบสวัสดีครับสวัสดีแฟนขับ f c เก่าและ f c ใหม่ที่เข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดข่าวสารให,ใหม่จากผมบ๊อบบี้สารดีนะครับ